โอ้ โหปัตเตอร์ อะไรอ่ะโอ้ยมาสักที สกมันไซโล สวย สวัสดีครับผมมาเจอวันนี้มาหาน้าแทนครับ
สวัสดีครับผม
<laughs> ก็น้าแทน ตกยี่สกได้ก็เลยขอมาตกด้วยนะครับช่วงนี้เข้าเขื่อนไม่ได้เขื่อนปิด เมื่อวานได้กี่ตัวเอ้ยวันอาทิตย์ที่แล้ว
กดไป90ทีครับ10ทีได้ไปกี่ตัว6ตัว
ได้ข่าวว่าขาดหลุดบ่อยเลย <laughs> น้าแทนบอกมาปราบให้หน่อยว่างี้
โอ้โห ต้องมา
โอ้ย
เรียกมาปราบเลยอย่างงี้
นะเดี๋ยวก็ลองดูกันครับ จะโดนปราบหรือ จะปราบปลาหรือจะโดนปลาปราบไม่รู้เนี่ย ไม่ได้ตกช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตกด้วยชิงหลิว กลัวจะมาปล่อยไก่ให้ดู <laughs> โอเคก็ วันนี้ใช้ทุ่นของน้าเจนะครับ น้าเจ ให้มาตั้งนานละ ไม่ได้รีวิวให้สักที ทุ่นอ้อนะครับอ้อจีบ สีน้ำตาลไหม งานเนียนสวยนะครับ ก็ให้มาหนึ่งชุดเนาะวันนี้ใช้ดอกเล็ก เดี๋ยววันนี้ตก36นะครับ36 balance main 8ชิ่ง6ตะขอจินุ2นะครับ เดี๋ยวดูซิวันนี้จะเอาอยู่ไหม นี่วันนี้ เอาเหยื่อมาให้ลองครับ เหยื่อปั่นเสร็จเมื่อวานเลย เหยื่อ สูตรสำเร็จ ตกชิงหลิว เหยื่อตกชิงหลิวก็ ตกชิงหลิวก็ได้ครับตกหน้าดินก็ได้ หน้าดินก็ไปผสมลำเพิ่มผสม อะไรเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ก็ไปใส่เหยื่อที่เราจะตกก็แหละแต่ไปผสมเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วกลิ่นเหยื่อตัวนี้มันจะกบ ทุกเหยื่อเลย หอมฟุ้งเลยแหละ นี่ไว้ให้น้าแทนไว้ใช้นะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
เผื่อน้าแทนไว้ตกหน้าดินเนาะ ตกหน้าดินตกชิงหลิว ก็เดี๋ยวเราวันนี้เราใช้ถุงนี้ห่อมาต่างหาก
ครับ
โอเคจะไปลุยกัน
ล่มคน เอามากี่อัน
ไปล็อก ตอบ
ถามหาหมอตะขับไม่ค่อยกิน ไทย
โอ้
เป็น โอ้เขาเรียกว่า จัน
ยัน
งูนี่มันแรงอยู่
ใส่เขียว ยกขึ้นมาที่เบอร์นี่
ใช่ ต้มเนาะ
ก็ปากบอก
ครับขอห่างปากเอง
ร้อยครับตัวแรกโอ้ยมาสักที ตก นวลจันทร์ จันทร์นวลจันทร์ อยู่ไหนจะไผ่อะฟัน ถึงเวลาหิวหรอ ถึงเวลาหิวด้วย มาแล้วมาแล้วตัวแรกมาแล้ว ก็เป็นนวลจันทร์ครับไซส์ประมาณ 3-4 ขีด ไซส์ประมาณแขน เล็กกว่าแขนนิดนึง ตอนแรกตก balance ไม่เอาเลย
ตายปะ
ก็เลยเปลี่ยนเป็น ไม้ตาย เป็นไม้ตายเบานะครับแล้วก็เกี่ยวชิ้น บีบเหยื่อฝุ่นก้อนใหญ่ๆหน่อยแล้วก็หย่อนแช่เลย ได้ผลแล้วครับ <coughs> ปลาใส่กระชังกัน
การย้ำเขา เอาไว้ได้ทุ่มมัน เนี่ยอาจารย์
เอาอีกครับ ตั้งคันไว้ตั้งคัน ตั้งคันงัด
เดี๋ยวว่าให้ว่า เกือบปวดแขน
ไรปวดแขน
ปิดเบรกดีปิดเบรก
เลยวะ งัดสูงครับ สูงไหมมาลอยเลย
เรียบร้อย
แตกหนึ่ง
แป๊บนึง
โอ้มาทีหลัง
ไม่ปราบนะครับ
มาทีหลังก็ดี
แตกแล้ว ผมแล้วกันมาก่อน
โอ้
สองก็ประจานมัน
ไหลเลย
วะ
ฉีกเลยนะ
เกือบฟาร์ม
ว่าไง
เป็นไงเนาะ
โอ้เพิ่งเอาขึ้นเนี่ย
วะหมานไหม
เพิ่งจะแตกคนละตัว
เยอะ
อ่ะน้ำฝน
คนละตัว
นี่สวิงตั้ง
อ๋อ
สวิง
แป๊บนึง
อ้าว
โอ้ผู้สนับสนุน
นี่
ขอบคุณครับเป็นไงอยู่เนี่ย
ได้สองตัว ปากกาตัวหนึ่ง
นี่
ตกตัวหนึ่ง
กาหลงมาเนี่ย
ไม่รู้หลงมาจากไหนไม่รู้กา
หน้าดิน
ครับ
นี่นั่นเองโดนแล้วครับยี่สก
มาคนแรก
ปามแล้วไม่ปามแล้ว สกมันไซโล สวย ตัวสั้นป้อมเลย กีเม็ดขึ้นข้างผักกระเฉดแกโยนเข้าปากมาเลย <laughs> โยนเข้าปากให้กินเลย โยนเข้าปาก
ไม้ที่ว่าไตยอดไหมนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรจะขนาดนั้นไอ้คน้นี้
โอ อายแล้วครับ โอ้ ใส่แหวนใส่แหวนผมอายแล้วครับ
มาทีหลังดังกว่าอีกแล้วโอ้โห
ต่อให้ต่อให้
<laughs>
นั่นตัวใหญ่ๆก็เข้าบ่ายๆเย็น
ไซส์ใหญ่ไม่ได้หือ ได้ไหมครับ ไซส์ใหญ่ไม่ได้หืออย่างนี้หรอก วัด
ปวดออกมาด้วย
ไปด้วย อ้าวเขาสองไม้ติดเลยนะ ได้ไป แบบ ไปห้าสองร้อย ได้ แวนแวนแวนโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย แต้มที่สอง
ชิวินขา
แงน
แตกหนึ่งครับไซส์แบนแบนตัวนี้
แหลมเลย
แก้ว
โอ้
หมอปัตเตอร์
เจ้า โอ้ไม่เคยเห็น
ตามมาจากงงวะ
ตามมาจากห้วยสมงแล้วนี่
ดูทอง
ก็สะอิ่มเลย
โอ้ มันก็ปนิน มองหัวเลย โอ
ไม่เคยพอกันเลย
้
เกิดมากันเลย
เคยเห็นกันบ่พี่น้อง เอาให้ดู เกิดมาไม่เคยพบเคยพอครับ น้องเอ้ย ตะกับ นี่ไม่ใช่ตะกับธรรมดา ตะกับ โคตรใหญ่อ่ะ โอ้ ครึ่งโลอ่ะ
โอ้ใหญ่ใหญ่ โอ้โห
โอเคหมดเวลาครับเก็บของกลับบ้าน ก็วันนี้ ได้งัดไปตัวหนึ่ง โอ้โหเม็ดเข้าบานเลยไม่เอา วันนี้ก็ นาแทนงัดไปตัวหนึ่ง นั่นเองวัดไป3
ฮอตเลยคนเดียวเลยสาม
งัดที่หลังเพื่อนฮอตสุดฮอตที่สุดละ โอเคก็ พอได้สนุกครับวันนี้ นั่งเล่นชิวๆสบายๆ โอเคเนาะนาแทนกลับแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ
นั่นเองกลับแล้วครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เนี่ยอาทิตย์หน้าไหน
จะ จะมาเทศให้